อรุณ ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ลำดับ 5 นายม
เนี่ยกำลัง หนุ่ยเล็กมาก็จะเรียกหนุ่ยเล็กมาพอดีว่าเนี่ยกำลังพอดี มีงานเอาเองเลย
นายประดิษฐ์ตาคา
ยังไง ลืมเอากล้องมารีบไป
มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน นายสิทธิชัย
ครับ ได้จัดเตรียมรถยกในพื้นที่เส้นทางหลักครับ พร้อม จุดจอด ที่ระบุ
เหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พ.ศ. 2506 ที่ 7 นายสุภลักษณ์ สิริสุทธิ์ แขวงทางหลวงที่ 3 นครราชสีมา จังหวัดทั้ง 8 จังหวัดพร้อมผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมทางไกลผ่านจอภาพ มีหัวหน้าสถานีตำรวจและหัวหน้างาน
นะครับ
การอำนวยความสะดวกเนี่ยก็รถก็คงหนีไม่ออกนะครับเพราะรถเยอะก็คงต้องติดแต่ว่าคงไหลลื่นพอสมควรได้คล่องตัวปีที่แล้วแต่รถเต็มถนนแต่จะให้สะดวกเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยคงไม่ได้แต่เราจะดูแลรถให้ไหลลื่นให้มากให้ดีกว่าที่ผ่านมาครับ
มาตรการกฎหมายนะครับ เรื่องของการจับปรับเมา
อ๋อนี่เราดำเนินการตั้งแต่ก่อน7วันอันตรายแล้วนะครับ มาตรการเมาแล้วจับไปดำเนินคดีขับรถฝ่าฝืนจราจรฟันสัญญาณไฟแดงอะไรต่างๆขี่รถบนทางเท้าอะไรที่เป็นอันตรายที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ท่านฝากถึงประชาชนในการใช้บริการถนนเลย
ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังสิ่งที่สำคัญคือต้องเคารพกฎจราจรเคารพกฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายขับรถก็ความเร็วอยู่ในกรอบที่กำหนดอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนก็จะปลอดภัยและที่สำคัญก็ไปเที่ยวปีใหม่อย่างมี